ใจนะคะผู้ประมูลรายอื่นสามารถเข้าร่วมทำการประมูลกับเราได้ตามปกติค่ะลำดับรายการที่ 8 นะคะ จะเป็น Mitsubishi Pajero Sport ตัว GT Plus รถ 22 จดทะเบียนมาปี 2023 เครื่องยนต์คันนี้ 2,400 ซีซีกับรถเกียร์ออโต้ตัวรถสีขาวใช้งานมา 66,000 กว่ากิโล จะมีค่าบริการในการต่อภาษีและพรบ 5,774 บาท 25 สตางค์จะมาพร้อมแผน KA และมี Auto Safety Care Plus ลูกค้าที่มีรายชื่อทำ floor plan สามารถใช้ได้ จากราคาเดิม 780,000 บาท จะปรับเป็น 782,000 บาทค่ะ เชิญค่ะ 782,000 บาท
นารันยกเลยค่ะ
มาใจเปิดรับราคาได้ 782 ค่ะ ราคานี้เปิดรับราคาได้
ให้ผู้ที่สวมใส่ wristband เป็นคนยกเลยนะคะ
ขอสงวนสิทธิ์ให้กับท่านที่สวมใส่ wristband ในการเปิดราคาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และท่านอื่นก็สามารถร่วมแข่งขันราคาได้ค่ะ
และขอสงวนสิทธิ์นับขายให้กับท่านที่เปิดราคาให้กดสกก่อนค่ะ
ยกเลยไหมคะ
782,000 หนึ่งท่านหนึ่งท่านค่ะ
หนึ่งท่านขอบคุณค่ะ
ที่หน้าลานเปิดราคามาแล้วมีท่านใดคะมากกว่าเชิญค่ะ 782,000 ราคาในลานสู้ต่อบิดต่อตามราคาได้หากได้มากกว่าเชิญค่ะ 782,000 บาท 782,000 บาท นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
782,000 บาทนับสอง
นับสอง
782,000 บาท ราคาในลานประมูล หากมีมากกว่าสู้ราคาแข่งขันราคาหน้าออนไลน์สู้ต่อ bid ค่ะได้มากกว่าเชิญค่ะ 782,000 บาท ราคาหน้าลานประมูล 782,000 บาทค่ะ นับสามขายค่ะ
ตลกขาย 782,000 บาทหน้าร้านขอชม wristband นะคะ ขอดู wristband ค่ะ 9132 ขอบคุณค่ะ 9132 ประมูลได้ไป 782,000 บาท ขอบคุณนะคะ